Channel นี่นี่นี่ channel.
ยังไม่เลิก welcome นะคะทุกคน เรากำลังเดินทางมาที่ New Zealand กันค่ะทุกคน โอ้โห แน่นมาก <laughs> เหรอ
ก็พอดี
ทำไมเราไม่เอารถตู้ <laughs> คืออาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยถูกตม.ถามเนาะ ครั้งนี้ตม.ถามเราเยอะมากว่า เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนนะอาร์ต
New Regent Street ดู
มันเป็นอะไรอะ
ก็ดูช่องเข้ามา Go เว้นโก
ในขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เราสามารถมองมาเห็นเมาท์คุกแบบไกลๆได้ด้วยอะ คือดีอะระหว่างทางแบบสวยมาก ถนนเขาดีมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะมีป้ายคอยเตือนตลอดนะคะว่าห้ามขับเกินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนะ เพราะว่าตำรวจทางหลวงดุมากค่ะทุกคน Hello ทุกคน welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะ EP นี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่
Welcome to Olivia Sydney Channel.
ประเทศ เรากำลังเดินทางไปที่ New Zealand กันค่ะทุกค
New Zealand.
น เราจะไป road trip กันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Sydney Airport ค่ะทุกคน ใช้เวลาเดินทางนะคะ จากที่นี่ไป 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะทุกคน
Channel นี่นี่นี่ channel.
ยังไม่เลิก welcome นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ plan ของเรานะคะก็คือเราจะเดินทางจาก Sydney นะคะ ไปลงที่ไครสต์เชิร์ชค่ะทุกคนใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากลงไครสต์เชิร์ชแล้วนะคะ เราก็จะไปเช่ารถนะคะ แล้วก็ road trip ไปที่ควีนส์ทาวน์แล้วก็บินกลับ Sydney ค่ะทริปนี้เราไปทั้งหมด 6 วันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันจะสวยเหมือนที่เราเห็นออยว่ามันต้องสวยกว่าที่เราเห็นตามคลิปต่างๆอะของจริงคือต้องสวยมากอะทุกคน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ออยอยู่ที่ไครสต์เชิร์ชแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทรถนะคะ Rental Car ค่ะ ทุกคนมารับรถนะคะ เราจองไว้เป็น SUV นะคะ เพราะเรามีแค่ 4 คนก็เอาแค่ 5 ที่นั่งก็พอนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้รถอะไร รถมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห แน่นมาก <laughs> เหรอ
ก็พอดี
ทำไมเราไม่เอารถตู้ <laughs> ก็เราจ่ายเป็น รถที่จริงๆแล้วแค่ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาใจดีมากเลยเขาอัปเกรดให้ฟรีนะคะ เป็นขับเคลื่อน4ล้อค่ะทุกคน ซึ่งจะปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก็มีมูลค่าในการเช่าคือมันแพงกว่านั่นเอง แล้วก็feedback จากคุณอาร์ตนะคะ คุณสานะคะ รู้สึกว่าทำไมคน New Zealand น่ารักตั้งแต่คนขับรถนู่นนี่นั่นน่ะ นี่อยู่บนรถแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมมุ่งหน้าไปที่โรงแรมกันนะคะ ขอแชร์นิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยถูกตม.ถามเนาะ ครั้งนี้ตม.ถามเราเยอะมากว่า สำหรับใครที่จะมาเที่ยว New Zealand ก็ขาเข้าก็เตรียมตัวมาดีๆแล้วกันแต่เขาก็ใจดีอะค่ะโอเคมุ่งหน้าไปที่โรงแรมทุกคน ห้องก็โอเคนะคะ not bad ถือว่าโอเคแหละ เหตุผลนะคะที่ออยเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองของ Christchurch เลยนะคะก็คือหมายความว่าเวลาที่เพื่อนๆมานอนนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องการเดินทางเกิดเพื่อนๆไปดื่มตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็สามารถเดินกลับโรงแรมได้เลยก็เลยเลือกเป็นที่นี่แล้วก็ดูใหม่ดูสะอาดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานข้างนอกนะคะแล้วก็จะไปดูว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้างนะคะเอาแมปมาแล้วนะคะแผนที่โอเค ไปเดินเล่นกันเรามานะคะช่วงเดือน เมษายนนะคะก็จะเป็นช่วง autumn ของ New Zealand นะคะอากาศกำลังดีค่ะทุกคนไม่ร้อนไม่หนาวนะคะกำลังแบบเย็นสบายเดี๋ยวขอเช็คอากาศ weather ของวันนี้ก่อนนะว่าเท่าไหร่16องศาเฮ้ยทำไม16องศาที่นี่มันเย็นกว่าที่ Sydney เพราะว่าที่มาจาก Sydney เมื่อกี้ก็18องศานะแต่มันไม่ได้เย็นขนาดนี้ทุกคนตอนนี้ต้องใส่เสื้อผ้าแบบคาร์ดิแกนข้างในแล้วก็ใส่แบบตัวเป็นแจ็คเก็ตข้างนอกอีกอะเด็กๆก็ต้องใส่แบบหนาขึ้นน่ะทุกคนไม่หรือว่ามันเพราะว่ามันอยู่ติดเขาอะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนนะอาร์ต
New Regent Street
มันเป็นอะไรอะ
ก็ดูช่องเข้ามา Go Wendy Go
<laughs>
เขาบอกให้มาตรงนี้ก็ลองไปดูมันใกล้โรงแรมไง
เออเขาบอกว่าต้องมาดูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับแบบ อยู่มาเป็นเขาเรียกดีไซน์เก่ามีหลายๆสีตกแต่งตามตึกอะไรอย่างเงี้ยของกินร้านอาหารเยอะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะถึงแล้วทุกคน
แล้วของกินร้านอาหารเยอะ
เราจะกิน
อ๋อนี่ไง
ร้าน
New Regent Street อย่างเงี้ยหรอ มีร้านอาหารเนี่ยร้านนี้อะไรอ่ะ
คูลชิคๆอะไรเงี้ยมั้ง
แล้วดูแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเนาะมีบาร์เล็กๆน่ารักนะเนี่ย
คาเฟ่ตอนเช้าจบ
โอ้มีร้านจีนโดยเฉพาะเลยเป็นผับ อันนี้ส่วนใหญ่เปิดกลางวันหรือเปิดตอนเย็นหรือเปิดตอนเช้างง
เพราะว่านี่วันอาทิตย์นะที่เนี่ย
น่าจะเหมือนออสเตรเลียนะเพราะว่าอาทิตย์ค่าตัวมันแพงเนาะค่าตัวพนักงานเนาะแพง
ไม่ละไครสต์เชิร์ชคนมันไม่ได้เยอะ
แล้วก็คนไม่ค่อยมีแล้วเมื่อกี้คือแบบตั้งแต่ลงเครื่องมาคือคนน้อยมากนี่คือพูดไม่ถูกแต่ว่ามันน้อยจริงๆอ่ะ อันนี้เป็น tram ทุกคน ชอบอ่ะ มันดูแบบโบราณดีอ่ะ <laughs> tram เขาดูแบบโอ s คูลมากเลยนะตั้งแต่ 1888 เลยนะทุกคน ค่าขึ้นนะคะก็ 40 ดอลลาร์ต่อคนนะคะเพื่อที่จะไปทัวร์รอบๆเมืองไครสต์เชิร์ชนะคะแต่เราไม่ขึ้นค่ะทุกคนเราแค่มาถ่ายรูป tram ตอนนี้เราอยู่ที่ กอนโดรานะคะ ก็คือเป็นกระเช้านะคะ ขึ้นไปเพื่อชมเมืองไครสต์เชิร์ชนั่นเองนะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยเรามาถึงอ่ะมัน 4:45 แล้วเขาปิด 5 โมงนะคะ คิดว่าเราคงจะขึ้นไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าตรงที่ขายตั๋ว information เขาก็ปิดแล้วด้วยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนขึ้นอยู่นะ สวยมาก นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็มาหา breakfast ทานนะคะ ตรงNew Regent Street นะคะ ที่เป็นทาสีเป็นสีๆแบบเมื่อวานที่ออยพาเดินอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าจำได้นะ แล้วก็ตอนนี้มาทานร้านนี้นะคะ
อร่อยป่ะครับ
อาบอกอาหารทานได้กาแฟดีเลยใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะคะคร่าวๆเพราะว่าเขา roast กาแฟของเขาเอง เพราะฉะนั้นกาแฟเขาทานได้นะคะ แล้วก็ breakfast เขาโอเคนะคะเผื่อใครมาไครสต์เชิร์ชนะคะ ก็จะได้เลือกมาทานร้านนี้ แล้วก็ร้านนะคะอยู่ติดกับโรงแรมที่เราอยู่เลย นี่อันนี้ของออยทานเป็นเบเกิลนะคะ
Oh, look at key on the picture.
แซลมอน เบเกิ ล
เอาวินน้องเรียก
Look.
โอ้ยอเล็กพูดใส่กล้องเลยเหรอ Good morning ยัง
กินแล้วเนี่ย
Morning ยัง
Good morning to Jerry.
<laughs> โอเค เดี๋ยวทาน breakfast ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ plan ของเราก็คือเราจะไปทะเลสาบเทคาโปค่ะทุกคน โอเคทุกคนร้านนี้นะคะ The Victoria นะคะทุกคน Oyster Bar นะคะ เป็นร้านดินเนอร์ที่ออยมาทานเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็รสชาติดีมาก แต่ว่าออยไม่ได้ถ่ายไว้เพราะออยพลาดมาก ออยคิดว่าเออก็แค่แบบอยู่ตรงข้ามโรงแรมอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมที่ออยพักเลยนะ แล้วแบบเออก็แค่กินแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนปรากฏว่าอร่อยมากทุกคนมันเป็น old school เมนูนะคะ แบบพวก shepherd pie lamb shoulder แต่แบบมันนุ่มมันไม่มีกลิ่นมันคือดีมากทุกคนร้านนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่ไครสต์เชิร์ชนะคะ แล้วก็อยากหาอาหารฝรั่งทานอร่อยๆก็ร้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปที่ทะเลสาบเทคาโปนะคะ แล้วเมื่อกี้ที่ออยถ่ายก็คือเป็นธารน้ำแข็งนะคะ เราเริ่มเห็นธารน้ำแข็งที่มาจากเมาท์คุกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ในขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เราสามารถมองมาเห็นเมาท์คุกแบบไกลๆได้ด้วยอะ เออคือดีอะระหว่างทางแบบสวยมากถนนเขาดีมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะมีป้ายคอยเตือนตลอดนะคะว่าห้ามขับเกินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนะ เพราะว่าตำรวจทางหลวงดุมากค่ะทุกคน ตอนนี้เราแวะนะคะ มาดูชมวิวระหว่างทางไป Lake เทคาโปนะ มันก็ จะเห็นวิว overlooking ของ
I like you, you like me.
แบบความเป็นภูเขาถึงที่
Let's team up and
Lake เทคาโปแล้วนะคะทุกคนเราจองร้านอาหารไว้นะคะ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาเดินชม Lake เทคาโปนะคะ ร้านนี้นะคะได้รีวิว 4.7 เลยค่ะทุกคนบน Google นะคะ คาดว่าน่าจะโอเค อาหารน่าจะโอเค แล้วก็ที่ร้านเขาบอกว่าจะนั่งโต๊ะอะไรก็เลยขอเป็นแบบมองเห็นวิวของ Lake เทคาโปค่ะ คือวิวแบบว่าวิวสวยมากอ่ะ ถ้าคะแนนเต็ม 10 ให้แบบให้ 10 เต็มอ่ะ แล้วก็บวกเพิ่ม plus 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 อะทุกคน สวยมากแม่เจ้า ร้านเขาน่ารักนะคะ เห็นแบบวิวทะเลสาบเทคาโปเลยอะทุกคน ชื่อร้านว่า
What number?
TLV
T L
TLV ทำน้ำเลอะออยทำน้ำหก
T T L.
<laughs> อาหารมาแล้วนะทุกคนอยากถ่ายให้ดู
ชีส
อันนี้เป็นเดี๋ยวให้เขาดูก่อน fish burger น่าทานมาก
Do you have gems?
มากับ onion rings แล้วก็ chips นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น garlic prawn มากับ
Do you have gems?
bread และอันนี้เป็น scallop ทุกคน มากับ mushroom
Yeah, and I've got your steak sandwich.
Thank you แล้วก็ steak sandwich ค่ะ
Do you have gems?
แล้วก็อันนี้เป็นไวน์เอาจะบอกว่าถ้ามา New Zealand นะ แค่อยากจะ recommend ว่าถ้ามาแล้วก็โอประมาณนี้นั่งตรงนี้ร้านนี้เห็นวิว อะไรอย่างเงี้ยแบบทานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอเคแป๊บหนึ่ง thank you
แล้วก็ส่วนไวน์เนี่ยออยจะแนะนำคือถ้ามา
เอาไว้
New Zealand อ่ะต้องเป็นไวน์ขาวนะไม่แล้วก็ไวน์
Can I offer for
rosé ก็คือไวน์ที่แช่เย็นนั่นเองค่ะ
2,500 and gems?
ทุกคนไวน์แดงเขาจะไม่ค่อยแบบดังเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับออสเตรเลียแต่ว่าไวน์ขาวเมื่อกี้ rosé อ่ะเขาอย่างนี้เลยอ่ะทุกคนที่ออยสั่งอ่ะลองดูนะคะ scallop ของเขาเมื่อกี้ออยทานไปแล้วหนึ่งคำนะไม่ได้ถ่าย
อเล็กชีส
แล้วมันอร่อยก็เลยเออขอถ่ายหน่อย
Cheese,
มันอร่อยจริงทุกคน
cheese,
นี่ go
cheese, onion ring.
scallop สดมาก
What is this?
fish กินได้
ร้านนี้ออยว่าโอเคค่ะ สมกับ 4.7 ดาว
No, not
ใน
<laughs>
Google สวยมาก Lake เทคาโปทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินข้ามสะพานเล็กๆ ที่อยู่ตรงเทคาโปนะคะ เห็นในกล้องไหมทุกคนน้ำมันจริงๆ คือด้วยตาเปล่าน้ำมันเป็นสีเขียวนะคะ พอเราข้ามสะพานไปเราก็จะไปถึง church ที่แบบ famous มากๆ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะคะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ออยถือโดรนมาด้วยนะคะกะว่าจะขึ้นตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเขาบอกว่าห้ามโดรนนะคะ บริเวณนี้ <laughs> จบ เดี๋ยวเราไปดูMount Cook ว่าเราโดรนได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็คือ church ในตำนานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เข้าไม่ได้นะคะทุกคน last Sunday of the month เราเข้าไม่ได้นะคะ เข้าได้เฉพาะแค่ last Sunday ของแต่ละเดือนเท่านั้นเอง อดเลย โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้ก็สวยแล้วทุกคน
Oh, wow! What?
เย้ ขอ information เรื่อง church ที่นี่หน่อย
อ๋อเมื่อกี้เหมือนได้ยินเหมือนมีไกด์คนไทยเขาพากลุ่มคนไทยมาเที่ยวแล้วเขาบอกว่า ค่าเช่าที่แต่งงานโบสถ์เนี่ยชั่วโมงละ7,000 เหรียญ
มันก็น่าจะ 7,000 เหรียญนะทุกคน 7,000 เหรียญดอลลาร์ New Zealand นะคะ ก็ เป็นเงินราวๆ แสนกว่าบาททุกคนต่อชั่วโมง ถามว่าคุ้มไหมมันไม่รู้มันก็เป็น history เนาะ มันแบบ วิวมันสวยอ่ะ
แหมมันก็ได้วิวนี้ปะแต่งงาน
ถ้างั้นเรามาจัดงานแต่งงานที่นี่ดีไหมอาร์ต <laughs> ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือ Mount Cook นะคะ เรากำลังไป Mount Cook นะทุกคน
เอาวิว
No, it's monkey.
สวยมากโอเคดูบรรยากาศในรถนะคะ เราใกล้ถึง Mount Cook กันแล้วเนาะใช่ไหม
No.
อ๋อดื้อมากคุยตลอดทางดื้อสุดๆ เราออกจาก Lake Tekapo มานะคะ แล้วก็มุ่งหน้ามาที่ Mount Cook นะคะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงกับอีก 7 17 หรือ 7 นาที 7 นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วตอนนี้เราไกลมา
It's actually
ก ต้องขอบคุณ driver นะคะ Road trip ของออยนะคะ
2 times 6.
ยังไม่ได้ขับเลยนะคะ ทุกคน offer แล้วนะคะ แต่เขาต้องการจะขับเองค่ะ <laughs> ถึง Mount Cook แล้วค่ะทุกคน ว้าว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 อันนี้คือโรงแรมที่พักของเรานะคะ ชื่อว่า The Heritage นะคะ จะเป็นที่เดียวที่มีที่เป็น hotel อยู่ตั้งอยู่ตรง Mount Cook นะคะ แต่ว่ามันจะมีให้เลือกหลายห้องค่ะทุกคน เป็นโมเตลนะคะ หรือว่าจะเป็น lodge หรือว่าจะเป็น hotel นะคะ เราเลือกเป็น hotel นะคะทุกคน แล้วก็ห้องของเรา hopefully นะคะ ที่หวังว่าจะได้เห็นวิวของ Mount Cook นะคะ ตอนตื่น โอเค ไปดูกันนะ ได้ห้องแล้ว โอ้ วิวจากโต๊ะของเรานะคะ มันเลิศมากทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคน มาดูสิ เปิดออกมา เย้ เห็นภูเขาเลยค่ะ สุดๆไปเลยทุกคน ดูสิ นี่วิวจากห้องเรานะ Amazing Happy สุดๆ สรุปไม่ได้ไปดูดาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทานดินเนอร์บุฟเฟ่เราเสร็จก็ขึ้นห้องเลยค่ะทุกคนก็เหตุผลที่ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าดูไม่เป็นค่ะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็มันมืด มันไม่มีไฟตรงถนนไฮเวย์ตรงทางที่เราจะไปดูเลยนะคะ มันก็อันตรายด้วย ก็กลัวๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ไปนะคะ โดยรวมก็ถือว่าวิวดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้ออยแนะนำนะ เอาดีๆเลยนะเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่านอนพักได้2ที่ที่ Lake Tekapo แล้วก็มานอนพักที่ Mount Cook ถ้านอนได้2ที่ก็ไม่ต้องเลือกใช่ไหมก็นอนไปเลย2ที่ แต่ถ้าให้เลือกนอนระหว่าง Lake Tekapo กับ Mount Cook นะคะ มันก็ได้feeling ต่างกัน เพราะอันนั้นอ่ะมันเป็น lake กับเขาที่มันไม่ใช่เป็นเทือกเขาแบบที่มีหิมะเนาะ แต่อันนี้เป็นเทือกเขาเย็นๆมีหิมะอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าพูดถึงโรงแรมสถานที่ออยว่านอนที่Lake Tekapo ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีchoice ให้เลือกเยอะ มีโรงแรมแบบดีๆ กว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ Heritage คือมันก็ Heritage ไงสมชื่อมันก็ค่อนข้างเก่าอะไรอย่างเงี้ย ห้องไม่ได้มีแอร์นะคะ แล้วก็จะมีห้องที่มีแอร์ด้วย แต่ห้องที่มีแอร์คือมันเต็ม ตอนออยจองอ่ะออยไม่ได้ดูว่าห้องเนี้ยไม่มีแอร์ทุกคน แต่ก็นอนได้ค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก ตอนนี้แค่ 4 องศาเท่านั้นเอง ก็แค่เป็น opinion ของออยนะ แล้วก็แค่บอกเพื่อนๆไว้ เผื่อได้เอาไปไว้พิจารณากันค่ะ ก็ขอปิดคลิปนะคะ คลิปแรกสำหรับทริป New Zealand นะคะ ไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ 2 นะคะ หลังจากพรุ่งนี้ก็คือเราจะเดินทางออกจาก Mount Cook เดินทางไปที่วานาก้านะคะ เมืองวานาก้า แล้วก็ไปฟาร์มแซลมอน แล้วเราก็จะไปที่ควีนส์ทาวน์ค่ะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตาม Olivia Sydney Channel นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมตาม next clip นะคะของ New Zealand ด้วยนะทุกคน บาย